หอศิลป์อาจารย์ทวี หอที่สามจะเป็นยังไงไปดูกันทำไมกูต้องมานั่งตากแดดวะเนี่ยโอ้โหก็ดูแดดดิโอ้ยไปไปดูกันครับ ไปครับ ครับเรามาถึงหอสามกันแล้วครับหอสามนี่มีอะไรที่แปลกกว่าหออื่นครับพี่
หอสามนี่ก็คือจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับให้ศิลปินท่านอื่นมาแสดงเพื่อให้เกิดความหลากหลายแล้วก็ให้คนในจังหวัดและก็พื้นที่ข้างเคียงได้ชมด้วย
คือศิลปินรับเชิญ
ค่ะ
อย่างผมได้รับเชิญได้ไหม
ต้องขอดูงานก่อน
อ๋อต้องดูงานก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนในจังหวัดมีฝีมือมีอ่า portfolio
อ่า คืออย่างนี้ค่ะไม่ใช่คนในจังหวัดหมายถึงศิลปินทั่วไปที่เราเล็งเห็นแล้วว่ามี
อ่า
งานที่น่าสนใจ
เขาจำเป็นจะต้องมีชื่อมาก่อนไหมหรือไม่อ่า
มีผลงานมาค่ะมีแสดงแล้วก็เป็นที่ยอมรับเพราะว่าอยากจะให้เยาวชนแล้วก็คนจะได้รู้ว่างานมันมีแบบไหนบ้างงานศิลปะมันมีเยอะมากอย่างเช่นงานของคุณฟ้าสางเนี่ยจะเป็นงานคือการนำวัสดุรอบตัววัสดุรอบตัวหมายถึงอย่างเช่นกล่องไปรษณีย์กล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำให้มันเป็นงานอาร์ตพี่ก็อยากจะให้บ้านเราเนี่ยได้เห็นอะไรที่มันหลากหลาย
อืม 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 สำหรับศิลปินที่มีผลงานแล้วและเข้าตากรรมการสามารถมาโชว์ผลงานโดยติดต่อพี่อ้อยได้ไหม
ก็ก็มามาคุยนะคะมาคุยกับพี่
อ๋อมาคุยครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มคุยเลย
<laughs> โอเค
โอ้พอเข้ามาหอสามเนี่ยมันมีความแบบ modern เรื่องสีมากเลยนะดูดิแบบจัดจ้านมากเลยตรงเนี้ย
ค่ะ
ด้วยความที่หอสามเนี่ยเคยเป็นบ้านมาก่อนมันเลยมีความรู้สึกโทนอบอุ่นสบายๆเหมือนเราอยู่ในบ้านแล้วก็เอาภาพมาแต่งไว้ในบ้าน
ค่ะก็จริงๆก็คือมันก็เป็นบ้านนั่นแหละค่ะด้วยรูปแบบด้วยอะไรเรามองแล้วว่ามันน่าจะเป็นหอศิลป์ได้คิดจะเก็บงานของคุณพ่อให้มันเยอะมากที่สุดก็เลยเอามาเป็นหอศิลป์
ผมเจอคู่หูอีกแล้วในที่สุดมันก็เวียนมามันจบคบกันจากหอหนึ่งไปถึงหอสามเนี่ยแล้วก็บอกว่าเรากลุ่มเดียวกันด้วยนะ รู้ใจ ชอบชอบอะเห็นแล้วมันแบบใช่เลยเนี่ยมันคือตัวเรา หอสามเป็นอะไรที่มัน modern แล้วก็เหมือนกับ งานมันเหมือนแบบบางตัวมันมีความรุนแรงมากขึ้นแต่ว่าในรุนแรงนี้หมายถึงว่ารุนแรงในแบบ stroke ของเส้นหรืออะไรนะผมเห็นแบบมันมีความชัดเจนความมันอะไรมากขึ้นมากๆเลยพี่อันนี้นึกถึงพวก The Scream อะเหมือนไหม
แต่ทำท่าให้ดูหน่อยพี่
มันมี movement นะเนาะด้วย stroke ของเส้นทำให้มันเกิด
อ่า ใช่ค่ะ
movement แล้วแบบมีความลื่นไหลเลื่อมไหลกัน หอนี้ก็ มีความหลากหลายของสไตล์แล้วมันก็ ลายเส้นจัดจ้านมากเดี๋ยวเราชมกันนิดนึงว่าบรรยากาศตรงนี้มันมีอันไหนที่มันโดนใจเราแล้วเดี๋ยวมาเลือกกัน และภาพที่เราเลือกได้แก่ ซีรีส์นี้ครับมีความเป็นที่สี earth tone แต่ว่ามันมีความกลมกล่อมและดูแตกต่างกันได้อย่างลงตัวรู้สึกว่ามันมีความหลากหลายในลายเส้นที่มีตัวเหมือนกันหมดเลยนะแต่ว่ามีความแตกต่างกันหมดเลย
ก็อันนี้ก็เนี่ยค่ะก็อย่างที่คุณได้ดูก็โอเคก็แล้วแต่เลยเพราะว่าจริงๆก็จินตนาการ
และอาคารสุดท้ายที่เราจะไปดูกันซึ่งอาคารที่สี่เป็นอาคาร ลับไหม
<laughs> ไม่หลับ
ถ้าลับก็ต้องเป็นมีดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาคารสุดท้ายเนี่ยมีอะไรเด็ดอย่าบอกว่าดอกไม้ไม่ใช่ศิลปะพ่อทุกสถาบัน